ลองมาทอนกูเนี่ย
เออ
ตอนนี้2เมนูครับผม ชูชีปลาลึง แล้วก็สวายย่าง สวายก็มาใกล้ๆครับ นี่
สาขาย่อยแม่น้ำน้อย
หน้าบ้านไม่กินเลย
เรามีสำรอง
เจ้าของบ่อไม่อยู่เลยเสร็จแล้ว
แกงส้ม
ฝีมือเชฟจาก ไอตะวันออกกลาง
มุสลิมเลยไง
สลิม
ข้าวก็ไม่ได้
หมดเลยเนี่ยกะทิเนี่ย
กล่องเล็ก
จ้าดำเหลือเกินเลยดู
ไข่ ไข่มันจะสุกยากนะพี่ พี่ยามทำไมเขาถึงห้ามคนนะ
มันขาว
แก่เขาบอกมาไง
มันจะขาวมันจะออกมาอีก
ถ้าน้ำเดือดไม่เป็นไร น้ำเดือดคนได้
เดอะลึง
พริกครับ ฮิรันม้วนแผ่นดิน
โอ้โหเนื้อใส่ปิ้งเลยเว้ย
ไข่ครับไข่ ซื้อไหมครับไปกลับแล้วไข่
ขาวจั๊วเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ย พระนี้ต้องมี500-600อะ นะ
โอ้โหไม่อยู่แล้วมั้ง
สองเมนูครับวันนี้ ยำว่าง บรรยากาศกลางทุ่งโอ้โหเฮ้ย หอมลืมเลยวะ ทำไม2 พิกเซล <laughs> 2 พิกเซล
เรียบร้อย ยี่ห้ออะไร ไอโฟนไหม
โฟน
ไอโฟน
เอาชิ้นใหญ่เข้ากัน
เอาวางบนเส้นนี้ นอนนั่งพักเนี่ย
จริงเพิ่มม้วนใหม่รวด
เปลือง
เออวะ
ปล่อยก็กินกระท้อนไปเนี่ย
หวานเลย มะกรูดใหญ่ ใกล้เสร็จแล้วใบมะกรูดซอยครับ
ครับ ครับ มันควรไว้ยังไงนะ
โหระพา
ตกลง
ตกงาน
ใส่เข้ามาใหญ่ๆอย่างนี้เลยไม่ต้องหั่นเทิน เดี๋ยวก็ไปย่อย
นี่ครับ
ข้าว
เอา ขึ้นปล่อยที่
โอ้ยเต็มไหม
มา
วาง
กระมังเลยนู่น
อย่า
มีคนแรง เฮ้ยข้าวเขาว่าอย่างเงี้ย
ข้าววะ
กระทะดำอย่าโดน
โอ้ย เสร็จแล้วครับ ชูชีปลาลึง
เนี่ย ข้าวคลุกเนี่ยเนาะ
หรือว่าปลาใสยูของทีมงานกลางทุ่ง โอ้ยเมียงมาให้พอดีว่าท่อนฮุกเนี่ย ไข่ปลาลึงนะปลาลึงหรือว่าปลาใสยูนะ ไข่ปลาลึงครับ
คุยดิ ไม่คุยนะ
อร่อยวะ กินทีเป็นหมื่นตัว
ชูชีปลาลึงครับ หมดแล้ว หมดไอ้นี่แล้ว
เอา โชว์กินโชว์หน่อย
ไม่หมด เต็ม มันเกินอะไรนะที่ว่าต้องลง
เฮ้ยอร่อยว่ะ หยุดไม่ได้ครับ
กินเลย นี่เราจะ
เนื้อเนี่ย
ข้าวดีวะ
เนื้อขาวจั๊วะ
กลับ
อร่อย
มันหนา